สวัสดีครับผมค้าจากช่อง colaclass นะครับวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆไปดูวิธีการ Enchant Shadow นะครับหรือว่าการเอา Shadow นะครับ Battle Pass ตั้งแต่บวก7บวก9บวก11มาทำการสุ่มออปชันนั่นเองนะวิธีการจะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามารับชมกันนะครับ
Richman Shop กลับมายิ่งใหญ่กว่าเดิม ที่งาน Thailand Game Show 2025 พบเจอเหล่าสตรีมเมอร์ชื่อดังคับคั่งที่บูธ พร้อมพบปะถ่ายรูปแจกลายเซ็นแบบ Exclusive และกองทัพเหล่า player สุดฮอตที่รอต้อนรับจัดเต็มนับสิบที่บูธ ตอกย้ำความเปย์ทุ่มเทของรางวัลกว่าครึ่งล้านบาท กับกิจกรรมอัดแน่นตลอดทุกวัน และกิจกรรมลับแจกของสุดพิเศษจาก Ragnarok Genesis ห้ามพลาดความยิ่งใหญ่ 17-19 ตุลาคมนี้ ที่ศูนย์การประชุมสิริกิติ์พบกันที่บูธ Richman Shop
ก็สำหรับเพื่อนๆนะครับที่แลก Shadow Battle Pass มามือกับโล่นะเพื่อนๆสามารถเอามาสุ่มออปชันได้ด้วยนะครับตั้งแต่บวก7นะครับเพื่อนๆจะสามารถนำไปสุ่มออปชันได้1แถวนะออปชันที่เพื่อนๆจะมีโอกาสสุ่มได้ก็ตามนี้เลยแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆตีบวกนะครับ Shadow ตั้งแต่บวก9ขึ้นไปนะเพื่อนๆจะสามารถสุ่มออปชันได้2แถวนะครับแล้วออปชันก็ตามนี้เลยแล้วถ้าเกิดเพื่อนๆตีบวกได้ถึงบวก11นะครับเพื่อนๆจะสามารถสุ่มออปชันได้ถึง3แถวเลยนะครับออปชันก็ตามนี้เช่นกันนะเดี๋ยวเราไปดูวิธีการ Enchant นะครับวิธีการ Enchant ก็ง่ายๆเลยให้เพื่อนๆมาที่เมืองพอนเทล่านะครับแล้วก็มาอยู่ตรงดง Battle Pass นี่แหละครับ ก็จะเจอแมวตัวนี้นะให้เพื่อนๆทำการคุยนะครับแล้วเลือกว่า Battle Pass 1นะเพราะว่าไอ้กล่องออปชันเนี่ยมันเป็นกล่องออปชันของ Battle Pass ซีซั่นแรกนะครับเมื่อเราคุยกับแมวเสร็จนะครับเขาก็จะมีกล่องมาให้เราเลือกอยู่3กล่องกล่องบนสุดเนี่ยจะเป็นกล่องบวก7นะครับ กล่องกลางเนี่ยจะเป็นบวก9และกล่องล่างสุดเนี่ยจะเป็นบวก11โดยเพื่อนๆนะครับสามารถนำเหรียญ Mysterian Medal นะครับหรือว่าเหรียญเขียวนั่นเอง500เหรียญนะครับใช้แลกบวก7แล้วก็ 1,000 เหรียญเนี่ยแลกบวก9 2,000 เหรียญแลกบวก11นะครับ ซึ่งผมมี Shadow Battle Pass อยู่แล้วนะครับจะเป็น Shadow นี่เลย Stalker นะครับ ซึ่งในส่วนมือเนี่ยออปชันมันกำมากนะครับว่าจะมารีสักหน่อยก็เดี๋ยวลองรีให้เพื่อนๆดูด้วยเลยก็แล้วกันนะ Shadow ผมบวก9นะครับผมเลยจะซื้อกล่องบวก9มา นี่เลย1นะครับซื้อ ปั๊บ มาเดี๋ยวเรามาทำการลุ้นกันสัก1คลิกนะครับ เมื่อเราซื้อมาแล้วนะครับกล่องมันจะอยู่ในช่องกดใช้งานนะ ให้เพื่อนๆทำการดับเบิลคลิกนะครับแล้วเลือก Shadow บวก9ของเราใส่ในช่องนี้จากนั้นก็กด Make ได้เลย ถูกอันปะวะ ถูกนะเพิ่มผลของ skill heal อะไรพวกนี้ไม่ได้ใช้อยู่แล้วนะครับไป รีไปเลย ปั๊บ Max SP บวก32เพิ่มโอ้โหหนัก <laughs> หนักกว่าเมื่อกี้อีกนะก็ถือว่าเป็นตัวอย่างในการรีแล้วกันนะครับเพื่อนๆ โอ้ยกล่องหนึ่งก็หมดไปประมาณเกือบ 20M เลยนะ 18M นะครับคลิกเดียวนะเมื่อกี้เนี้ย ก็หวังว่าคลิปนี้คงจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องโคล่าคลาสด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ